สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรันหรือหมอเนนะครับ สัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นครับ
เราจะสังเกตอึของน้องหมาน้องแมวได้อย่างไร ว่าท้องผูกหรือท้องเสีย
อึของน้องหมาน้องแมวนะครับ เราสามารถดูได้เนาะว่าเขาท้องเสียหรือเปล่านะครับอึที่ดีควรจะต้องเป็นก้อนนะครับ สีธรรมชาติสีเหลืองออกน้ำตาลนิดนึงนะครับนั่นคือสีที่ปกติ คราวนี้ความนิ่มนะครับ ความเหลวของอึเนี่ยก็บอกได้นะครับถึงความผิดปกติ ถ้าในกลุ่มกรณีท้องผูกเนาะอึก็จะแข็งแล้วค่อนข้างแห้งนะครับ อันนี้ท้องผูก แต่ถ้าเป็นท้องเสียเนี่ยอึก็จะค่อยๆนิ่มขึ้นนะครับ เป็นพริกเอ่อเหลวประมาณพริกแกงนะครับ เหลวประมาณโยเกิร์ตยาสีฟัน หรือเหลวเป็นน้ำเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาวะที่บ่งบอกความผิดปกติของอึนะครับ ในกรณีที่ท้องเสียเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นน้ำถ่ายออกมา หรือแม้แต่มีมูกเลือดปนนะครับ คราวนี้เลือดก็จะมีสองอย่างนะครับ มีเลือดสด เลือดสดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาทางเดินอาหารส่วนปลายละ แต่ถ้าอึเป็นสีดำอันเนี้ยหมายความว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนต้น แล้วพอเจอพวกน้ำย่อยหรือเอนไซม์ต่างๆเนี่ยก็ทำให้อึเป็นสีดำได้นะครับ อันนี้คือความผิดปกติของอึไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความนิ่มความแข็งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีอึนะครับ
แล้วอึแบบไหนควรรีบพาไปหาหมอโดยด่วน
ในกรณีที่น้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยนะครับถ่ายมีเลือดปนนะครับ หรือในกรณีที่ถ่ายเป็นน้ำนะครับพุ่งจุดๆไม่หยุดเลยสองกรณีนี้ควรที่จะต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตราย นะครับ
สิ่งที่ต้องทำหากน้องๆท้องเสีย ควรให้กินอะไรและควรงดอะไร
ในช่วงแรกที่มีอาการท้องเสียนะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีท้องเสียก่อนเนาะเราก็ควรที่จะถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามให้อาหารอ่อนก่อนนะครับ หรืองดอาหารก่อนในกรณีที่ท้องเสียเยอะๆเพื่อที่จะพักทางเดินอาหารนะครับ ให้เขาทำงานน้อยลงนะครับ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงพักก่อน แต่ให้กินน้ำได้นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเริ่มให้กินอาหารอ่อนๆ อาหารเหลวๆที่ย่อยง่ายนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารพวกนมนะครับ เพราะนมเนี่ยสุนัขและแมวบางตัวแพ้นะครับ แล้วก็ย่อยยากด้วยในเรื่องของไขมันในนมนะครับ ก็ทำให้ย่อยยากนะครับ แล้วก็พวกเนื้อต่างๆ หรือเนื้อติดเศษกระดูกอะไรพวกนี้ไม่ควรให้นะครับ อาหารที่ย่อยยากต่างๆไม่ควรให้เลย แล้วก็จะมีอาหารในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นอาหารรักษาโรคนะครับ ก็คือช่วยในเรื่องของทางเดินอาหารด้วยนะครับ อันนี้เป็นอาหารที่เป็น commercial ที่มีขายทั่วไปอยู่แล้วนะครับ บางทีไปหาหมอคุณหมอก็อาจจะจ่ายอาหารพวกนี้มาให้ด้วยครับ